เก็บเสื้อผ้าเธอหรือยังล่ะ ฉันเลี้ยงลูกชายฉันมาตั้งแต่เด็ก ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอน เขาคงไม่หลงผิดไปเลือกเมียที่ขี้เกียจสลังยาแบบเธอ
คุณแม่คิดว่าเมียสาวๆสวยๆแบบหนู กับแม่แก่ๆแบบคุณแม่อะใครจะอยู่กับเขาได้นานกว่ากันคะคุณแม่เตรียมตัวขนของออกจากบ้านนี้ไปได้เลยค่ะ
นิวเราทิ้งแม่ไม่ได้จริงๆ ถ้านิวไม่ไหวกลับไปอยู่ที่บ้านได้นะ
เอ่มที่จริงเรื่องทั้งหมดนิวก็เป็นคนผิดเองนั่นแหละค่ะคุณแม่ ต่อไปอ่ะนิวจะช่วยพี่วิทินกับคุณแม่ทำงานในร้านทุกอย่างเราก็จะใช้เงินอย่างประหยัดให้โอกาสนิวได้ไหมคะ ได้ไหมคะคุณแม่
ถ้าน้องปรับตัว พี่จะให้โอกาสน้องเสมอ
แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิด
ไหนคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันไปทำไมทอนมาแค่สามร้อยมันต้องทอนมาแปดร้อยสิ เธอตั้งใจโกงฉันใช่ไหม
ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คดูก่อนนะคะ
ลูกหลานไปไหนหมดทำไมไม่ดูแล ปล่อยให้แม่แก่ๆมาโกงเงินคนอื่น
ใจเย็นก่อนครับลูกค้า
ใจเย็นได้ไง ก็แม่คุณมาโกงเงินฉัน
แม่ทำแบบนี้ได้ไง
แม่ไม่ได้โกงนะ แม่แค่อาจจะทอนผิด
ดูไว้นะคะ ลูกค้าทุกคนแม่ค้าร้านนี้โกงแม้กระทั่งเงินทอนลูกค้า ส่วนเงินนี้ฉันก็ถือซะว่าทำบุญให้คนแก่
แม่ค้าร้านนี้ขี้โกงเหรอ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้
ขอบใจมากนะ ทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ